ก็สวัสดีครับผม joker 15อยู่เกม
Blaze a trail.
Hon Reborn นะครับ วันนี้เราก็
The fire guides me.
มารีวิวไอเทมใหม่นะครับ ก็ มีประมาณนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แล้วก็ของฟีนิกรีวิวไปแล้ว 20 ชิ้นนะครับ ก็ไปดูคลิปเก่าได้ อันนี้จะรีวิวของที่มันซื้อใน ร้านค้า
Ashes to ashes.
แต่ว่ารองเท้านะครับผมก็รีวิวไปแล้วล่ะถ้า
No smoke without fire.
มันไม่นานเดี๋ยว ว่าอีกทีนะครับ เอาของทั่วไปก่อนที่ไม่ใช่รองเท้านะครับ ส่วนรีวิวฟีนิก <laughs> ไอคลิป 20 ชิ้นเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากนะครับ แล้วก็อาจจะมีดำน้ำในช่วงท้ายๆ
Light the way.
อันนี้ผมไม่ดำแล้วผม test มา 10 นาทีแล้วก็คือเข้าใจยังถ่องแท้ทุกชิ้นแล้วนะครับ
Blaze a trail.
แต่ว่าอาจจะต้องเปิดตำราดูก่อนนะครับ <laughs> โอเค เรา จะไล่จากราคาแพงสุดไปสู่อันถูกสุดนะครับ
Let's get to it.
ที่มันมาใหม่เนาะโอเค อันนี้มานะครับก็จะคือเจาะเวทใหญ่นะครับ เจาะเวทใหญ่เนี่ยแน่นอนว่ามีส่วนผสมของเจาะเวท Hon เก่าเนี่ยจะอัพขั้น 1 2 3 ว่ากันไป อันนี้เนี่ยไม่อัพขั้นไม่ได้แล้วก็จะเป็นขั้นแรกเลยนะครับ 2003 ความสามารถก็คือทะลุก่อเวท 30% นะครับ แล้วก็บวก damage 10% ต่อเป้าหมายที่ไม่ใช่ฮีโร่นะครับ
Obliged.
ก็เหมือนเดิมครับเคลียร์ creep ได้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ทะลุก่อเวทนะ แล้วก็อัพขั้นขึ้นไปไม่ได้อัพขั้นแล้วเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> อัปเกรดเป็นเจาะเวทใหญ่นะครับ ก็จะใช้กระทา 2,600 แล้วก็ใบสั่งซื้ออีก 900 นะครับ รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยเจาะเวทใหญ่นะครับ
Blaze a trail.
ซื้อก่อน เจาะเวทใหญ่ก็จะราคา 5,800 เรียกว่าโอ้โหโคตรแพงนะครับ มาดูฮะ ความสามารถของมันก็คือได้ 40 อินนะครับ ฟื้นฟูมานา 200% ทะลุก่อเวท 50% เลยครับตอนนี้นะฮะแล้วก็บวก 15% ความแรงของ skill อันนี้น่าจะทุกอย่างเลยไม่ใช่แค่ creep และกับฮีโร่ก็แรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง
No smoke without fire.
test ดูตั้งแต่ที่มีจอเวทธรรมดาก่อนดีกว่านะครับ นะโอ้โหแล้ว
Obliged.
แม่งต้องอยู่ในบ่อถึงจะซื้อได้เนี่ยนะ ulti ไปป้าบ 900 เอาตั้งแต่ไม่มีก่อนตั้งแต่ไม่มีโอเค
Fire guides me.
ใหม่ครับไม่มี รี
Blaze a trail.
ไม่มีอะไรเลยป้าบ769 ulti ไพโล1,000 หน่วยพอดีนะครับก็ถือว่า
In Saul's name I burn.
คำนวณตัวเลข ง่ายนะครับ กด อะไรเรา auto refresh ดีกว่า
Watch and
1,000 หน่วยเข้า769พอมีจ่อเวทเล็ก ป๊าบเข้า 900 กว่า
smoke without fire.
932 นะครับ พอมีจ่อเวทใหญ่
Obliged.
ปาบเขาให้เข้าเท่าไหร่ครับ ปาบ 1,000 ถ้วนพอดี ได้ 1,000 ได้แบบ damage แบบ ตรงเป๊ะนะฮะตรงกับที่มันในนี่พอดีเลยวะ skill หนึ่งเท่าไหร่320นะครับลองดูดิ ได้เท่ากันพอดีเลย ไอ้นี้มันบังเอิญพอดีหรือเปล่าพอออก เจาะเวทขึ้นมาเนี่ยแล้วมันบวกความแรงอีก 15% ทะลุอีก50มันเลยกลายเป็นพอดีเปรี้ยเลยนะครับถ้าศัตรูไม่ได้มีเซอร์บงเซอร์วินอะไรเอ้ย ป้อมตี <laughs> เอ้ยเข้าไปอ๋อไม่ได้ต้องให้เพโลซื้อเดี๋ยวลองให้ศัตรูออกแบบว่าเซอร์วินก่อนนะครับ ถ้าศัตรูไม่ได้มีการเวทอะไรเนี่ย ก็ถือว่า damage เท่าที่เราได้เลย
The fire guides me.
แต่ ถ้ามีเซอร์วินก็อาจจะ soft ขึ้นมาหน่อย ว่า ulti ไพโร ตัวเลข 1,000 พอดี
Let's get to it.
นะคำนวณดูตัวเลข damage ง่ายหน่อยป้าบนะครับมีเซอร์วินก็เหลือ
Smoke without fire.
885 ถ้าไม่มีอะไรเลยแล้วมี จ่อเวทอะไรเงี้ย ก็คือเข้า เท่ากับ damage ที่เรามีเลยนะครับ
Ashes to ashes.
โอเคอยู่นะฮะ แต่ว่าราคาโคตรแพง โคตรแพงนะนะ
Obliged.
ต่อไปครับ ชิ้นต่อไปก็คืออันนี้ เกราะก่อนนี้ครับ กดดูครับ ราคา 5,300 ก็จะมีส่วนผสมของอันนี้ครับ
Blaze a trail.
เรียกว่าอะไรมันเป็นแหวนหรือเข็มขัดก็ไม่รู้นะครับ ก็จะได้พลังชีวิต 200 นะครับ ราคา 1,250 ซึ่งเป็นไอเทมใหม่เหมือนกันพลังชีวิต 200 ฟื้นฟู ฟื้นฟู 3 หน่วยนะครับ ระยะเวลา debuff -8 เวลา stun -8 อันนี้ก็คือแหวน ราคาไม่แพงนะ 1,200 แต่ลบพวก stun พวก debuff อะไรเนี่ยเหมือนของแทงออกนะครับ แล้วก็ไอเนี่ยเกาะนะครับเกาะอันใหม่เนี่ย มันเป็นส่วนผสมของหน้ากากไม้ด้วย หน้ากากไม้ก็คือรู้อยู่แล้วนะครับ เมื่อเปิดเนี่ย มันก็จะได้ strength ความเสียหายความเร็วโจมตี แต่มันจะลดเลือด วิละ 40 ใช่ไหมแต่พอเป็นเกาะใหญ่นะครับเกาะใหญ่ เกาะหน้ากากไม้ใหญ่เรียกว่าเคียเลยว่า นั่นแหละนะครับ
No smoke without fire.
มันก็จะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวค่า stack เนี่ยก็คือได้ 250 พลังชีวิตความเสียหายเนี่ย 15 ความเร็วโจมตี 30 ก่อ 6 หน่วยเนี่ยนะ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตบวก 10 ระยะเวลา debuff 15% เวลา stun เนี่ยลบไปอีก 15% นะครับ ดีมากเลยนะครับ แล้วก็สามารถเปิดใช้ได้เหมือนกัน
Let's get to it.
ก็คือมันมีส่วนผสมของไอ้หน้ากากไม้นะ แต่ว่ามันจะดีกว่าตรงที่
Obliged.
ปิด auto refresh ก่อนนะครับ
Light the way.
มันจะเสียเลือดแค่ 35 ต่อวิ อันเดิมมา 40 หน้ากากไม้นะครับ แล้วก็เมื่อเปิดเนี่ยเหมือนเดิมครับ ได้ 25 strength damage 10 ความเร็ว 25 ครับ แล้วก็ระยะเวลา debuff อีก 10% นะครับ เวลา stun อีก 10% ก็ข้อแตกต่างของไอ Hon เก่ากับ Reborn เนี่ย ไอ Hon เก่านะครับ1 strength ได้ 19 HP อันใหม่เนี่ย1 strength ได้ 21 HP นะครับ ก็คือเลือดมันจะเพิ่มมา strength ก็ 2 หน่วยนะครับ ได้ 25 strength เนี่ยก็ประมาณ 500 พลังชีวิตพอดีเลยมั้งนะ ก็เอา21 คูณ 25 เข้าไปนะครับ 21 คูณ 25 525เมื่อเปิดหน้ากากไม้เนี่ยก็ได้เลือดเพิ่ม
Watch and learn.
525 หน่วยนะครับ
Blaze a trail.
ซึ่งถือว่าเยอะเลยนะครับ เปิดปิดสู้ได้ โอเค ก็ดีอยู่นะครับ
Ashes to ashes.
แต่ละราคาก็นั่นแหละครับ 5,000 ของไทย เกม
Let's get to it.
พีดงพีเดพีเดมาดีเคนนะครับ ตัวอะไรเงี้ย ที่ชอบออกหน้ากากไม้ก็แจ๋วอยู่นะ
Obliged.
โอเคฮะ ต่อมาก็คืออันนี้อันใหม่เลยนะครับ ก็จะเป็นโล่ไฟโล่ไฟจะมีส่วนผสม
No smoke without fire.
ของธนูเล็ กที่เพิ่มระยะในการโจมตีนะครับ แล้วก็ไอ้2002นะครับผม อันนี้ไว้ออกแบบคอนตันดูม ออกอะไรบ้างเนี่ยเป็นซาเวดดูมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ใบสั่งซื้อนะครับ รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยราคาก็คือ5,200นะครับ
Let's get to it.
มาดู ความสามารถได้อะไรบ้างนะครับ เกาะไฟเราเรียกว่าเกาะไฟนี่มี flame เกาะไฟ <laughs> คุณสมบัตินะครับได้7 AGI ความเสียหาย55 damage นะครับ ซึ่งเยอะอยู่เนี่ย
Obliged.
โอ้ damage 55นะครับ แล้วก็ความเร็วโจมตี30หน่วยนะครับ ระยะโจมตีเพิ่มขึ้น150ตีไกลขึ้น150หน่วย แล้วก็สามารถกดใช้ได้ครับแบบนี้นี่
The fire guides me.
ปั๊ม คล้าย skill ตัวไหนรู้ไหม skill ของไนโตเลยนะ
In Saul's name I burn.
ครับ เมื่อกดใช้เนี่ยจะ stun 1วิแล้วก็ผลักศัตรูไปด้านหลังนะครับ มี damage 250หน่วยนะนี่เหมือนไนโตอ่ะเหมือน
Blaze a trail.
skill 2ไนโตเด้เลยแต่ไนโตมันกระเด้งออกไป อันนี้มันไม่กระเด้ง อันนี้มันสไลด์ไปเลย
Ashes to ashes.
นะครับอันนี้ก็ดีอยู่นะฮะ แต่ว่า มันเหมือนท
No smoke without fire.
รงแบบ ทรงที่ออกเนี่ย จะดูใบสั่งซื้อก่อน
Obliged.
ได้ AGI อ่ะ ได้เกราะด้วยอ่ะ ได้เกราะเนี่ย น่าจะเป็นตัวตีระยะใกล้น่าจะเหมาะถูกปะแต่ตีแล้วก็เด่นเนี่ย ผมว่าตัวตีไกลออกเช่นฟรินอย่างเงี้ยศัตรูจะเข้ามาล้วงมันใช่ไหมมันก็กดอัน เนี้ยผลักออกไปให้กระเด็นเนี่ยเหมือน
Blaze a trail.
carry ตีไกลอ่ะสมมติศัตรูจะมาสู้มันใช่ไหมมันเป็น carry ตีไกลเจอตัวตีใกล้มามันก็กดอันนี้กระเด็นแล้วก็ยิงต่อได้นะครับซึ่งผมว่าพวกฮีโร่ตีไกลแล้วเจอฮีโร่ตีใกล้เข้ามาเนี่ยอันนี้ออกมาไม่แย่นะมันใน
Ashes to ashes.
Dota มันเหมือนมีที่
Light the way.
item ที่ไว้ผลักให้กระเด็นอ่ะเห็นฟินออกอ่ะ sniper นะ ผมว่าอันนี้ก็โอเคครับได้
Packing heat.
AGI ได้ damage ได้ความเร็วนะครับผมว่า
The fire guides me.
carry ตีไกล ออกก็ไม่น่าเกลียดนะไอโล่ไฟอ่ะแบบเป็นของกันอ่ะ
Blaze a trail.
สมมุติว่าเจอ carry ใกล้จะมาล้วงนะครับก็โอเคอยู่อันนี้ ถือว่าเป็น item แปลกใหม่ที่ยังไม่มีนะครับต่อมากระทาสีเขียว
Ashes to ashes.
กระทาสีเขียวปั๊บ กระทาสีเขียวครับก็จะมีจัสเปียนะครับที่เพิ่มระยะ skill แล้วก็กระทาทรายนะครับผมกระทาทรายเนี่ยก็เอาไว้ล้าง buff ลบ buff ศัตรูได้นะครับ
Let's get to it.
อันนี้ก็กดใช้นะครับจะเป็นขนาดพื้นที่แบบนี้กดไปป้าบนี่ นะครับกดไปความสามารถอะไรบ้างนะครับ อันนี้ต้องแป๊บหนึ่งครับเปิดAI ดูแป๊บ นี่ฮะก็ฝ่ายพันธมิตรนะครับเพื่อนเราเนี่ยจะโดนล้าง debuff ที่ไม่ดีออกนะครับแล้วก็ได้รับความเร็วขึ้นที่ 40% ไปเวลา 1.5 วิถ้าศัตรูโดนนะครับก็จะล้าง buff ดีออกทั้งหมดนะครับแล้วก็จะตรึงนะครับตึงของกระทาทรายนะฮะแล้วก็จะเปิดวิสัยนะครับแล้วถูกเปิดตำแหน่ง นะครับเป็นเวลา 1.5 วินาทีนะครับตึงลบ buff
Ignite my interest.
ตึงกับลบ buff ก็เหมือนกระทาทรายแหละแต่มันเป็นรูปแบบในหมู่ไง
No smoke without fire.
นะฮะรูปแบบหมู่แล้วไก่ อย่างนี้ ก็โอเคของ support
Obliged.
แต่ว่าราคาไม่ sup นะ <laughs> ราคา 5,000 นี่โคตรแพง ความเอฟเฟกก็คือได้ passive อะ25 INT 350 mana ฟื้นฟู mana 125% นะครับ แล้วก็ระยะ skill เพิ่ม 200 หน่วยครับ ก็ support ออกก็ดีนะ
The fire guides me.
skill ไกลขึ้นเนี่ย วิลเลอะไรเงี้ยดีไหมก็น่าจะดี skill ไกล
Let's get to it.
skill ไกลแล้วก็ sup ให้เพื่อนได้นะครับ ผมว่าอันนี้ดี support แบบออกดีเลยนะกระ ทาเขียวเนี่ย
Ashes to ashes.
แจ๋วอยู่เนาะโอเค ไอเทมต่อมาครับนี่ก็อันนี้ครับราคา 2,000 ก็น่าจะเป็นไอเทมแบบว่าช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับ เพราะว่ามันก็อัพไปต่ออะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีส่วนผสมของเซอร์วินนะครับผมแล้วก็ไอ้ damage 9 หน่วยแล้วก็ strength 6นะครับ
Blaze a trail.
ความสามารถที่ได้ก็คือ8 strength 12 ความเสียหายนะครับ แล้วก็เกาะเวทได้ตั้ง 7 หน่วยนะ ครับ
Ignite my interest.
เซอร์วินมี 5 พออัพเป็นอันนี้ได้ 7 นะ โอเคครับ คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่เมื่อเราโดนความเสียหายเวทนะครับย้ำว่าเวทนะ ครั้งเดียวนะครับ ตั้งแต่ 60 หน่วยขึ้นไป จะโจมตีส่วนกลับเนี่ย damage 60 นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูใบ้ 1 วิ cooldown 15 วิ ซึ่งถือว่าดีมากเลยนะครับ ตรงที่
Packing heat.
มันใบ้นะครับ แล้วก็ damage counter ไป 60ยกอย่างครับ ถ้าเราออกชิ้นนี้
Watch and learn.
เราเจอ Thunder นะครับ สมมติว่า Thunder skill 1ช็อตมาปุ๊บ เนี่ยมันจะโดนใบ้ 1 วิ มันจะ skill สวนต่อไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าเจอตัวเวทตัว skill เนี่ย ก็
Light the way.
ทำให้ขัดจังหวะได้ไป1วิไง มันอาจจะจ่าย skill ต่อเนื่องไม่ได้นะครับ ซึ่งผมว่าก็โอเคนะ แบบเหมือน ออกต้น เกมอ่ะไม่แพงด้วยได้ก่อเวทเยอะด้วยนะครับเนี่ยฮะ
Ashes to ashes.
สมมุติว่าพาปุ๊บจะช็อตอีกก็ไม่ได้ แล้วมันก็โดน damage counter 60 แหละ แต่ว่ามีก่อเวทก็อาจจะเคาน์เตอร์ไปแค่ 46 หน่วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ แต่งใหม่เหรอ เห
The fire guides me.
มือนสะท้อ นใบ <laughs> ไม่รู้ นะครับ ก็โอเคนะครับ เพิ่มมิติในการเล่นมานะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมของไอเกาะหน้ากากไม้ครับ ซึ่งเราอธิบายไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้มือสีเขียว นี่มือสีเขียว
Obliged.
มือเขียว 1,150อันนี้ก็ได้6 strength 3 AGI 3 INT นะครับ พลังชีวิต แล้วก็พลังชีวิตบวก 3 หน่วยต่อชาร์จ ความเสียหายบวก 10 นะครับ เกาะบวก 1 อันนี้ก็จะสะสมชาร์จได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูความสามารถของมันนะครับ เดี๋ยวเปิดตำราก่อนนะครับ นี่ passive เมื่อสังหารฮีโร่ศัตรูได้จะได้รับ 3 ชาร์จ เมื่อสังหาร unit ทั่วไปได้จะได้รับ 1 ชาร์จ เก็บสะสมสูงสุดได้ 60 ชาร์จ ทุกชาร์จจะเพิ่มเลือด 3 หน่วยนะครับ เมื่อสะสมครบ 60 ชาร์จนะครับ จะได้รับเกราะต้านเวทเพิ่มบวก 2 นะครับ อันนี้ก็แบบ อ๋อ เหมือนของฟาร์มกับ creep ก็ได้ด้วย 1 ชาร์จ ฮีโร่ศัตรู 3 ชาร์จ
Watch and learn.
creep 1 ชาร์จอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองคิวไว้นี่ดู
No
refresh ไป
fire. Catch this.
ไปทิ้งป้าบ นี่ครับก็ตามนั้นครับ
Pyromancer.
ได้ชาร์จเพิ่มขึ้นมาต้องสะสม60ชาร์จก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ากับ creep มันก็ได้ด้วยไงสังหาร unit ทั่วไปนะครับเดี๋ยวลองไปตี creep ดู โอ้โหก็ได้ ชาร์จได้เลือดสมมุติเต็ม
At your service.
เดี๋ยวนะ60ชาร์จชาร์จละ3หน่วย6 38ได้เลือด180ถ้าเต็มนะครับแล้วก็เวท 2อารมณ์เหมือน
In Sol's name I burn.
มือฟาร์มอ่ะก็คือเอามาก็ ต้องฟาร์มนิดนึงนะโอเค
Ashes to ashes.
เดี๋ยวลองสะสมชาร์จจาก creep ดูนะครับ
Blaze a trail. Catch this.
นี่ครับกับ creep ก็เพิ่มนะครับ
Guides me.
ก็ไม่มีปัญหาการเก็บชาร์จก็ไม่ได้ยากอะไรก็ฟาร์ม creep สัก
Let's get to it.
ป่าหนึ่งก็15ตัวได้มั้ง
Light the way.
ก็ฟาร์มป่าสัก4รอบ
Ashes to ashes.
ก็น่าจะ ได้ชาร์จเต็มแล้วนะครับอันนี้ก็ดีอยู่มันถูกไอเทมต้นเกมแต่ใช้เวลาในการเก็บ
The fire guides me.
ชาร์จนะครับก็ได้อยู่มั้งนะ <laughs> ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับโอเค ก็โอเคฮะที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมีแต่ของแบบว่านี้ก็
Obliged.
มาใหม่เหมือนกันนะลด cooldown ของ skill เป็นส่วนผสมของกิมมอร์นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะแล้วก็ รองเท้า3อันนะครับก็เท่านี้ดีกว่านะรองเท้าก็ไม่มีอะไรมากเป็นรองเท้าเกราะอันใหญ่นะครับแล้วก็
Blaze a trail.
รองเท้า ซิมบูทนะครับซิมบูทใหญ่นะครับแล้วก็รองเท้า ไอโกนมาเชอร์ใหญ่นะครับโอเคนะฮะก็ ประมาณนี้แหละคลิปนี้
Let's get to it.